ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ผมไลฟ์สด YouTube ไปทั้งหมด สามร้อยยี่สิบเจ็ด คลิป ผมจะมาเล่าให้ฟังว่าการไลฟ์สด YouTube เราจะได้เงินไหม แล้วจะได้ด้วยวิธีการอย่างไร แล้วแต่ละวิธีการมีข้อดีข้อเสียอย่างไร เดี๋ยวไปดูกันได้เลยครับ อยากมีรายได้จาก YouTube อยากมีคนให้คำปรึกษาในการทำช่อง YouTube อย่างไรให้เติบโต โปรแกรม หก สัปดาห์ เปลี่ยนความรู้เป็นรายได้จาก YouTube สวัสดีครับ ผมเสกสรรปั้น YouTube เดี๋ยวเราไปดูช่องทางการหารายได้จากไลฟ์สดกันได้เลยนะครับ ซึ่งมีทั้งหมด สาม ช่องทางนะ อันนี้ต้องบอกก่อนเลยนะครับ คลิปนี้เป็นประสบการณ์ส่วนตัวของผมนะครับ พี่น้องท่านไหนเห็นแตกต่างอย่างไรก็มาแลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้นะครับ ช่องทางแรกเราจะได้เงินจากการไลฟ์สดนะครับ ก็คือรายได้จากค่าโฆษณาใน YouTube นั่นเองนะครับนะซึ่งผมเนี่ยครับก็ได้ทำการเก็บรวบรวมสถิติในช่องของผมเองนะ ทั้งหมด สามร้อยยี่สิบเจ็ด คลิปนะครับอ่ะมาดูกันเลยนะ นี่นะครับคือสถิตินั่นเองนะครับ คือในปีที่ผ่านมานะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยผมทำคลิปนะครับ ในส่วนของไลฟ์สดเนี่ยทั้งหมด หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ในส่วนของเจ้าตัวคลิปวิดีโอธรรมดาเนี่ยแค่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น เห็นไหมครับว่าไลฟ์สดเนี่ยผมทำเยอะกว่ามากเลย แต่สถิติเนี่ยมันกลับตรงกันข้ามกันนะครับ คือยอดวิวที่เกิดขึ้นในช่องของผมนะครับ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาจากเจ้าตัววิดีโอธรรมดานะที่ไม่ใช่ไลฟ์สด แล้วก็ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับมาจากการไลฟ์สด และอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ มาจากวิดีโอพรีเมียร์นั่นเองนะครับ เห็นไหมครับว่าถึงแม้ว่าผมเนี่ยจะทำคลิปไลฟ์สดเยอะนะครับ แต่คนดูคลิปเนี่ยมันน้อยกว่าวิดีโอธรรมดาเยอะมากๆเลยนะครับ สถิติช่องที่สามที่น่าสนใจนะครับก็คือเวลาการดูคลิปครับผมนะคลิปธรรมดานะครับมีการดูถึง เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แต่คลิปไลฟ์สดนะ ถึงแม้ว่ามีจำนวนวิดีโอมากกว่า แต่มีคนดูคลิปแค่ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เอง โอ้โหทำไมมันต่างกันขนาดนี้นะครับผม ผมก็เลยไปดูกราฟหลังบ้านเพื่อวิเคราะห์ให้ทุกท่านอีกทีหนึ่งนะครับ ไปดูเลยนะ นี่คือกราฟหลังบ้านนะครับผม ปกติแล้วเนี่ยคลิปไลฟ์สดนะครับ กราฟมันจะเป็นแบบนี้นะ คือช่วงแรกๆเนี่ยคนก็จะดูจำนวนมากแค่ช่วงแรกเท่านั้น แล้วต่อมาครับ เวลาในการรับชมคลิปไลฟ์สดเนี่ยมันแทบจะไม่ขึ้นเลยเห็นไหมครับ มันแทบจะเป็นเส้นตรงเลย ซึ่งตรงนี้นะครับบอกอะไรเราครับผม บอกว่าพี่น้องท่านไหนเนี่ยที่ทำคลิปไลฟ์สด เพื่อที่หวังว่าจะได้มีจำนวนชั่วโมงเยอะๆ แล้วผ่านกฎอันนี้นะครับผม พี่น้องเนี่ยอาจจะวางแผนไม่ถูกต้องนะครับ เพราะว่าจากสถิติที่บอกมาเห็นไหมว่า จำนวนชั่วโมงเนี่ยการดูมันก็น้อยกว่าคลิปธรรมดาเยอะแยะเลย และดูจากกราฟก็จะเห็นนะครับว่าจำนวนชั่วโมงเนี่ยมันแทบไม่ขึ้นเลยนะครับผมเห็นไหมครับ ตรงนี้แหละครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่น้องท่านไหนครับจะทำการไลฟ์สดเพื่อหวังเอาจำนวนชั่วโมงนะครับผมว่าท่านอาจจะวางแผนผิดแล้วนะ เพราะว่าคลิปธรรมดาเนี่ยครับคนดูเนี่ยดูมากกว่าวิวมากกว่าแถมจำนวนชั่วโมงก็มากกว่าด้วย ตัวนี้ต้องฝากไว้นิดนึงนะครับผมแล้วไลฟ์สดเนี่ยครับก็ถ้าสมมุติว่าเรานะผ่านกด YouTube แล้วเนี่ยครับก็จะมีโฆษณาขึ้นในไลฟ์สดนะครับต่อตอนที่คนเนี่ยกดคลิปเข้ามาดูไลฟ์เราก็จะมีโฆษณาขึ้นตรงนั้นเราก็จะได้รายได้แล้ว เมื่อหลังจากไลฟ์จบปุ๊บก็จะมีโฆษณาขึ้นเหมือนคลิปทั่วๆไปก็จะมีรายได้เช่นเดียวกัน แต่ว่าเราจะต้องผ่านกฎก่อนนะครับผม ซึ่งรายได้จากไลฟ์สดนะโอ้โหเรียกได้ว่าไม่อยากจะเปิดเผยเลยนะครับ เพราะว่ามันอายจริงๆเลยนะครับ ไปดูกันเลยนะครับผมนะนี่นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยผมทำคลิปไปทั้งหมด ห้าร้อยเอ็ด คลิปนะครับอย่างที่บอกนะไลฟ์สดเนี่ยมากกว่านะครับ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็คลิปธรรมดาเนี่ยอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าดูรายได้สิครับผมรายได้จากค่าโฆษณานะครับมาจากคลิปปกติเนี่ยถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลย มาจากเจ้าตัวไลฟ์สดแค่ สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น อันนี้ก็บอกเราอีกข้อหนึ่งนะครับว่าพี่น้องท่านไหนที่อยากจะมีรายได้จาก YouTube เยอะๆนะครับแล้วเน้นไลฟ์สดเนี่ยท่านอาจจะมาผิดทางแล้วนะครับเพราะรายได้จากการไลฟ์สดเนี่ยมันค่อนข้างที่จะน้อยมากๆเลยเมื่อเปรียบเทียบกับคลิปธรรมดานะครับที่ผมพูดแบบนี้นะครับไม่ได้หมายความว่าให้ทุกคนเลิกไลฟ์สดนะครับเพราะว่าการไลฟ์สดมีประโยชน์มากๆเลยนะครับแต่ไม่ใช่มุมของการเอาจำนวนชั่วโมงแล้วก็ไม่ใช่มุมของการหารายได้แต่มันเป็นมุมของการสร้างฐานแฟนคลับแท้แฟนพันธุ์แท้นั่นเองนะครับผมนะยิ่งเราไลฟ์สดมีการพูดคุยสอบถามกับคนดูแล้วเนี่ยนะครับคนดูก็จะรู้สึกผูกพันกับช่องของเรามากยิ่งขึ้นซึ่งความผูกพันเนี่ยแหละครับมันไม่สามารถตีมูลค่าเป็นตัวเงินได้นะครับเพราะว่าการผูกพันเนี่ยเขาอาจจะไปแนะนำช่องของเราให้ช่องคนอื่นดูนะครับหรือว่าในอนาคตเรามีของหรือมีสินค้าขายเขาก็มีสิทธิ์ซื้อของจากเราซึ่งตัวนี้มันตีมูลค่าเป็นตัวเงินไม่ได้นั่นเองนะครับผมโอเคนะสรุปว่าท่านท่านไหนจะไลฟ์สดแล้วหวังเงินจากค่าโฆษณาผมว่ามันได้น้อยมากๆเลยนะครับไปดูรายได้จากช่องทางที่สองกันดีกว่านะครับผม ช่องทางนี้นะครับก็คือรายได้มาจากสปอนเซอร์นั่นเองนะครับซึ่งผมคิดว่าเป็นช่องทางที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับนะซึ่งเจ้าตัวสปอนเซอร์นั่นแหละผมก็แบ่งย่อยออกเป็นสามรูปแบบนั่นเองนะครับไปดูกันเลยนะรูปแบบแรกทุกช่องสามารถทำได้นะครับก็คือ ตอนที่เราไลฟ์สดนะครับเราสามารถที่จะเอาเลขที่บัญชีธนาคารนั่นแหละนะครับทำเป็นรูปภาพแล้วก็ปะลงไปในหน้าจอไลฟ์สดแบบนี้เนี่ยอันนี้นะครับผมพี่น้องหลายท่านสอบถามผมว่าจานแบบนี้ทำได้ไหมคำตอบก็คือว่าทำได้เลยไม่ได้ผิดกฎอะไรนะครับเพราะว่าไลฟ์ของเราไม่ได้ผิดกฎหมายอะไรนะครับนะยกเว้นว่าไลฟ์สดของเราเนี่ยอาจจะผิดกฎ YouTube อะไรอย่างเงี้ยอย่างนี้ทำไม่ได้นะแต่ถ้าเราไลฟ์เรื่องทั่วไปไม่ผิดกฎหมายไม่ผิดกฎ YouTube อันนี้ทำได้เลยนะครับเอาเลขที่บัญชีใส่ลงไปได้เลยนะเป็นวิธีการที่ทุกช่องทำได้แต่จะต้องบอกก่อนนะว่าจะมีคนเนี่ยมาโอนเงินเชื่อสนับสนุนรายการของเราหรือเปล่าเนี่ยมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมนะอันนี้จากประสบการณ์ของผมนะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่ได้ดูไลฟ์ของผมนะครับในช่วงเก่าๆที่ผ่านมาแล้วก็ได้มีการสนับสนุนรายการกันหลายท่านเลยก็ต้องขอขอบคุณมากๆครับผมคำตอบก็คือว่ามีหลายท่านก็ช่วยสนับสนุนรายการนะครับผมซึ่งตรงนี้นะครับผมก็ไม่สามารถตอบได้นะว่าจะมีสัดส่วนได้มากได้น้อยเท่าไหร่แต่สิ่งที่ผมตอบได้ก็คือว่าถ้าเราเนี่ยมีความจริงใจกับคนดูตั้งใจทำคลิปดีๆมอบให้กับเขารับรองว่ามีคนสนับสนุนแน่นอนนะครับนี่คือสปอนเซอร์แบบแรกนะต่อมานะครับเป็นสปอนเซอร์แบบที่สองและสามอันนี้ต้องเรียนตรงๆนะว่ามันยากพอสมควรเลยนะครับคือ เวลาที่เราไลฟ์สดนะครับอันนี้จากช่องนั้นเน็กนั่นเองนะครับก็มีสินคงสินค้าเนี่ยแหละครับผมเห็นไหมที่ผมวงไว้อยู่เอามาวางไว้ในไลฟ์สดของเรานะครับซึ่งตัวนี้นะครับ เจ้าของรายการก็มีรายได้จากการไลฟ์ก็คือค่าสปอนเซอร์นั่นเองตรงนี้เห็นไหมครับผมนะซึ่งตัวนี้นะครับผมสินค้าตัวไหนที่จะมาวางในรายการของเราเนี่ยนะก็ต้องบอกก่อนเลยว่าส่วนใหญ่นะครับเขาก็จะดูจำนวนคนติดตามเป็นหลักถ้าช่องของเราเนี่ยมีคนจะมีจำนวนคนติดตามเนี่ยพอสมควรส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะระดับหลักหมื่นนะครับเขาอะก็อาจจะติดต่อมาว่าขอเอาสินของสินค้ามาวางได้ไหมนะครับหรือว่าถ้าเราเนี่ยมี branding มีชื่อเสียงในโลกออนไลน์เนี่ยก็มีโอกาสที่จะมีคนติดต่อสินค้ามาวางที่ไลฟ์สดเช่นเดียวกันนะครับผมอันนี้คือแบบที่สองครับผมซึ่งก็จะคล้ายกับแบบที่สามนะแบบที่สามก็คือว่าไม่ได้เอาสินค้าตัวเป็นๆมาวางแต่ว่าจะเอาแบนเนอร์นั่นแหละครับผมเห็นไหมครับมาวางเข้าไปในวิดีโอของเรานะครับอันนี้คือรายการ Mission Daily Report นะครับทุก เจ็ดโมงเช้านะครับของช่อง Mission to the Moon ซึ่งผมก็ดูทุกวันเช่นเดียวกันนะครับผมเห็นไหมครับผมอันนี้คือป้ายแบนเนอร์ก็เป็นสปอนเซอร์นั่นเองนะครับเห็นไหมครับไลฟ์ไปเล่าข่าวไปแล้วก็มีสปอนเซอร์ไปด้วยนะครับอันนี้ก็หลักการเช่นเดียวกับไอ้เจ้าตัวการที่เราจะมีสินค้ามาวางในไลฟ์นะครับคือเราจะต้องมีจำนวนคนติดตามในระดับหนึ่งนะครับแล้วเราก็จะต้องมีแบรนด์ของเราเนี่ยจะต้องมีความน่าเชื่อถือแล้วก็สอดคล้องกับสินค้าที่จะมาวางด้วยเช่นเดียวกันนะครับอันนี้เนี่ยข้อสองข้อสามอาจจะยากนิดนึงแต่ข้อแรกที่เป็นการทำป้ายสนับสนุนรายการอันนั้นทำได้เลยนะครับอันนี้ก็คือช่องทางที่สองนั่นเองนะครับไลฟ์สดอย่างไรให้มีรายได้ส่วนช่องทางที่สามครับ แน่นอนเลยยุคนี้เนี่ยครับก็คือการไลฟ์สดไปแล้วก็ขายของไปนั่นเองนะครับผมเห็นไหมครับการไลฟ์ขายของนะซึ่งตัวนี้ต้องบอกก่อนเลยนะครับผมเนี่ยได้ฟังจากประสบการณ์นะครับจากหลายๆที่เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในพอดแคสต์ใน Clubhouse เอ่ยในที่ไหนเอ่ยเนี่ยหลายๆท่านก็พูดมาบอกว่าเนี่ยนะครับการไลฟ์สดขายของเนี่ยก็ช่วยให้เป็นการเพิ่มยอดขายที่ดีเลยนะครับทุกท่านสามารถทำได้เลยนะครับนะแล้วก็ท่านไหนบอกว่าไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงทำยังไงนะครับก็ไปดูตัวอย่างจากพี่บังฮัสซันได้นะครับผมนะที่สามารถไลฟ์สดขายของแล้วเนี่ยมีคนมาดูเยอะแยะเลยแล้วก็มียอดขายปังมากๆเลยนะครับส่วนตัวผมอยากจะฝากไว้สองข้อนะไลฟ์สดขายของเนี่ยคือหนึ่งสินค้าเราต้องดีนะครับสองคือเราต้องสร้างเอกลักษณ์ที่เป็นเฉพาะตัวของเรานะครับนะเน้นเลยคือสินค้าต้องดีจริงเพราะว่าคนซื้อไปแล้วเนี่ยครับเขามีโอกาสซื้อซ้ำนะครับสองก็คืออยากจะให้คนจำเราได้เราต้องต้องมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับเช่นเราอาจจะแต่งตัวแบบแปลกๆนะครับจะมีการพูดอะไรเป็นคำกิมมิคของเราหรือเปล่าหรือจะเป็นการมีไลฟ์ไปเต้นไปอะไรอย่างนี้เราต้องสร้างสรรค์มันออกมานั่นเองนะครับผมนะอันนี้ทั้งหมดก็คือสามข้อนะครับที่เราจะไลฟ์สดแล้วจะมีรายได้จาก YouTube นั่นเองนะครับพี่น้องท่านไหนมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนข้อมูลกันที่ด้านล่างได้เลยนะครับผมนะแล้วก็สุดท้ายนะครับที่ผมอยากจะฝากไว้นะก็คือคำคมอันนี้นั่นเองนะครับ ถ้าเราเนี่ยอยากจะได้ในสิ่งที่ไม่เคยได้นะครับเราก็ต้องทำในสิ่งที่ไม่เคยทำนะ ยกตัวอย่างเช่นถ้าเราเนี่ยอยากจะมีรายได้ passive income จาก YouTube นะครับเราจะต้องทำในสิ่งที่ไม่เคยทำก็คือว่าเราอาจจะต้องมีการฝึกถ่ายวิดีโอฝึกตัดต่อวิดีโอฝึกคิดคอนเทนต์นะครับเราถึงจะมีโอกาสได้รายได้จาก YouTube แต่ถ้าเรามัวทำแต่สิ่งเดิมๆก็คือเราก็ไปนั่งดูซีรีส์อย่างเดียวเลยไม่มาฝงมาฝึกเลยอย่างนี้โอกาสจะมีรายได้จาก YouTube ก็จะไม่มีเห็นไหมครับผมถ้าเราอยากจะมีหุ่นดีๆนะครับมีกล้ามนงกล้ามเนื้อมัดใหญ่ๆเราก็ต้องทำในสิ่งที่ไม่เคยทำคือเราจะต้องลุกขึ้นมาออกกำลังกายนะจะตอนไหนก็แล้วแต่ขอต้องออกกำลังกายเห็นไหมครับทุกอย่างบนโลกใบนี้เนี่ยมันต้องแลกมาด้วยหยาดเหงื่อและความมุ่งมั่นของเรานะครับผมพี่น้องท่านไหนยังไม่ผ่านกฎอย่างไรก็เป็นกำลังใจให้นะครับเพราะว่าผมก็เคยเป็นเหมือนท่านนั่นแหละนะตั้งแต่ศูนย์วิวศูนย์ซับศูนย์ชั่วโมงแต่ว่าผมก็ทำมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็จนมาถึงวันนี้ที่มีคนติดตามพอสมควรนั่นเองนะครับซึ่งทุกคนทำได้นะครับเพราะว่าผมมีสองมือสองแขนสองตาทุกท่านก็มีเหมือนผมเช่นเดียวกันนะยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะครับผมมีอะไรมาพูดคุยปรึกษากันได้นะครับผมวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ ลงมือเฮ็ด